น้องบุญชีสกอยปูนบ่สกอยปูนนะน้อยเป็นเนาะงานของบุญีสบายเนาะไม่หรืออดชาปไอ้ก้อนผุนเหนือนกันเสร็จแล้วอ่ะนะฮะไปร่างนะไปช่างนะไปช่างแลไวเนาะ ทำแล้วด้ลูกช well> no. oh. ุดเตอนนวกว้ยีเลแล้ตัวนั้นัดเขยวัดข้างใช้รถเลยก็แล้วแล้วตัวนั้น จะมาหอดหออ้วสดีส oh, ว oh. oh, ัสด like right. ียดีฮเห็ดยังคือม่แด่กินมนี่ช่างปูนป่่ด้เปยังไงยานันอันแตกบุ่มมือนะนรนะนี่นี่นี่ข่อนุญานนัไปดเหเนาะไม่แตกแล้วยังไงจะยังใช่ตูบอกบทางในใครได้มาหามนี แต่ก็มาเบียก็มาเลยกินว่านรงนนีเออกินไปเดะวให้เนี่ยเียดเต็มที่นะเราเนี่ยแนมไปมันก็เห็นส่วนปูนส่วนปูนใช่ใช่เยอะของน้ำได้เลยมเลยใช่บริการนะครับพ้อมใส่งานวะผมใช้งานเลยสิงแล้วระอมใช้งานแล้ววเอาเอาว่านี่ว่า มื่อวานนี้ว่าทหารมื่อนี้ว่าตำรวจบาตรวจมหาวอันนั้นจํารวจอันนันเดพลเมืองอันตำรวจพลเมืองตรนมาอย่างก่อเนาะอาวมหาตยเืนบอกพเจ้าเนี่ได้ใช่ไหนอกสบาดีสดีรบาาเจ้าไก็ท่ององ้องนละเจ้าคุณทวีอับน้องมุทวีบริได้ัอย่างแน่เนาะ ังเลง่วงยังคำต่งนี้น้องเวียนลาใส่ผ้าใส่ผ้าใส้า่เวียเนาะโว้กหมชื่อเลตาก่สีแวบนึงลงกมเลยบานนี่ม่คนนแบบอ้าวมโอ้อ้เอ้ยอ้ไอ้ยไอ้เนี่ะเไงฟงงเริมออกแล้วเหงเนาะไปกินมาจักโล ประมาณสี่หาสี่สอสาปลายป่ะสามสิบแปดสามเกไปแม่บอน้องใช่ปบน่วัิยนัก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 นปูนโอ้ก็เมาจกบออาบอยู่บนน้ำอาบ่บอาทิหนึงอาบเที่ยวฮทิดนึ่งจะอาบเที่ยนาํน่เยยาน้ำานี่าบน้ำได้อาบอยู่บ่ กินเเจ้าเคยกิน ha. เ้าเออยู่หรือเ่าถามคำถามงไๆอืมาคำหนึงมีจังมิดก <c oughs> ่อไปโหู้นอ้โหนเอ็งนี่ตัวกินขมือคำหนึงมีจังมิดกอก <c oughs> ็นับน่ะขนาดานาดต้องนับ้วยบนนดาเลยนับ แต่ละคำต้องนับต้องกินขึ้นบนอาชิตได้กินคือจะคำนึงจะมิวนจกันเลยดึงหน่อยไวถามออจะไดตอบถึงแววนแล้วเนาะไปยาดึงหน่อยกี่นงไปเบียดวนี้เนาะเห็นปะเห็นยังในซอยพ่อช้างเจ้าป่นี้ยอนไ้พ่อผ่อนเปรี้ยวป็นูดง หอนหอนไส้ยอนปูนอนอนไเมือีนีอนไ้ก็ไเนะไส้เ้าหน่อยเ้าน่ก็อนปูนเ้าน่อนปูนเ่ได้อยูป่ปูนไปเลยไปไปเลไปอพาเพื่นไปวงของน้ำนะมดูไปไปไปเดี๋ยวเราไปเังน้าไปโอ้ยเนาะมา เจ้าบุรีเขียรเขาอ,อยู่ว่ามันเจะาบุรีเขียร์ขอนอยูว่าเจ้าบุรีเขียให้ร์ขอนอยู่ว่ามันอืมอ้าพี่น้องเลยกนอื่นก็นมีแต่ว่ากราบทักทายสบายดีเด้อก็สวัสดีเด้เอพ่อแม่พี่น้องเออ่าพบเพื่อพบเจอกันอีกคือเก่ากับบอลคำมมอนี้ก็ได้แไปเวียนขับมาเยี่ยมญาตถามไทยตัวเล็กขัมาอ่าถ่ายคลิปให้กับเอฟซีได้เบิรงนน้ำกันมาเช่นอ่าเอฟซีบงัถงถ้าตัวก็คิดฮอดคิดถึง เดี๋จังนะเฮ้ยเดบ๋ยวมือชาบงสบายดีขับคนบ่เอเธอมื่ออยู่น้อมืนอนเนาะลยเวียกคนมือบ่มือนอ้าลงจับบึงหน่อยคอยกันจีจ้าไปตีอีกว่างน้นนต่ขอีกไปกัน สามัคคีคือพลังนเปนหลอนอน่มันมันบคืนมันบคือทรยอันนั่นดิเมทรายแห้งายไหนกงไรเปียกยงหลนยากแลกกันนักอีกส้่งสร้างสายผ้าผ้าเโสรางอ่คุเนาะโอ้โหสร้างรอด น้องบุญว ja ah, <komm. S 2> ีสิ่กอยปูนบ่สิ่กอยปูนนะน้อยเป่นเนาะงานองบุญวีสบายด้วน้องไหมไม่เลยห่อนชายป้าไอ้ก้อนผืนอะไอะไรเนี่ยบ่บ่

ควา,ามเป็นอนไรโอ้โล้มได้อ่หนีิเนาะ มีเลยไหมมีแ <sympath> ล <icking> ้วบอไป้่ายนจ๊ะเจ้ยเบาขี้นเบาว่ัวจะปล่อยป่ออยู่ไซหขอที่แล้บ่ออบ่ประปูนกระหอนบ้า้ cái <laughs> này là tay tay <Okay>. chân, <laughs> tay chân, nó muốn đấy, bắn đấy, bắn đấy, bắn ได้ประสบการณ์ใหญ่มากเป็นเมือเมือเนีให้เพื่อนมาชวนมาสอนอาใช่ไไเนี่ยเขามหาน้องมุติพิชนม่นี่ไพ่มหาเนี่ยบาตาาตาบ่มมน่นีออเขาเป็นเงื่อนเงือนโควียาไเดือเงือนตาเขบเบียดมหาบ้าน อีกบ่เออใา่ปันนี่เอเอาปลันขดนี่เอาไปแถวนี้น uh ี่ัวพ oh. mm. oh. uh ันอางงระวังเอถืก at ันด e oh. ้ยบไปนบ่มาแลย่าาเอายหนัยนะเอาเอายึบยยันุกุ้งไงก่นงันเนาะงงองในงานนี้ กชูโบจ้ามันก็ได้คอนบอกให้ตัดต่เนอะอยู่ต้เงาสภัสคันน้าเสียตาเนอะเอาไสมแบบนี้สมเป็นโบ๊ทมาครับอ่เเนี่ยคุรีคุรีใช่ก่อนใช่ไเปบ่สั่ง

อะไรนีเนาะมันเนเข่ากันโอลีให้มันเข่ากันอ่าระวางทายกับฟูนพี่น้องเนาะสะเข่าสะออกอดีกว่าายคลุนให้มันเข่ากันแล้วก็เนหอกน้าทรายเลบ่อเ่บแ เิ่นหากระเมื่อไหไนบอว่า <c oughs> เวียกป,ประจำที่เราเนาะอันผสมปูนผสมปูนีที่ว่าถนาัดเป็นแล้วบ้าน mà ô đại như nó cái xí này là nó nó không làm không à, nó nó có xả bị đội thằng này nhanh nhanh tới hoàng an đi bơ Hãy subscribe cho kênh Ghiền ึาโอ้คลนเลยบ่เบอร์ไ,มไดมาบ่มา,ม,ามันคุยมันกินน้ามันเนาะหน้ามันพออยอะ่ปะ นั่นตัวจีนเจ้าหิวมั่งกี่นี้ดอิอืมอ่องโคมนี่งคือเก็บไว้เยอะๆกองโคมงตอนเวลามีหันมีหนีมาใส่ให้เก็บลมพัดบ่ห้าอยาวพิเศษยาสู Mình Bên đây đây. Hoàng nhà bị sưu thấy lao là không việc. Ờ, không cái gì vào đây Là bọn ừ. Hồi nhà bị ra hả? bị khổ. Cái tự. Mùi <laughs> lột <trên> cho <laughs> nó. Cái tự nạp một cổ. Quay gì đâu vậy đâu. Ủa hên. lại lại nó nhám nè hãy chỉ đần vô Thế là nhám lên nè Trồng hoa đây nhám lên nọ Bít bà ạ dạp bộ Ô, mà mà vậy gọn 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 mân gọn nam gọn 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 bừng thế thì nó thôi สางน้อยกับสางใหญ่สางใหญ่กับสางน้อยไม่ห้าัเริ่มดีไปหน่อยนะโอ้โ้าเหนื่อยแล้วคุณคุณโอ้คือใดเนาะน้องชายาเนาะคือใดแหงแล้วบอ้นาไ้นกันบอเอมตรงนี้ ยังยื้อจะพาเพิ่นไปอีกนั่นอืมพักตึกพี่น้เนาะมื้อน้แม่นได้เข้าพาอ้เป็น้าเลยแล้วอ่ะอ่า้าแล้วไปแล้วอ่างแล้วเนาะอ่า นำเล้ด้ลูกช le ื้อดตนี้นำลุ้ปัวน่าอย่างนี้เลี้ยวเลี้ยวตัวนั้นขัดเขียวตัดค้างใช้รถเลยยย้มีเพียงเเียงว้ล้วเล้วตัวนั้นลปล่อยไปเออ โอ้ยยังคุณโเป็นจ้าวอีกเนนเนาวานี่ยังโมป็นจ้าวอนคุนเจ้านี้นะมาจีนตั่งมาอันนี้ชิเลอรเลยดิวานว่านี้มันเียกวานี่กะว่านี่โมบนม้วอข้างนอกวอดนอกข้างนอกเ่ยแต่ร่างาเนี่ยได้วันเออเออไปหกไปทางลุงก็นเด้อ เอาแป้งขอบนหเาบ้วันนี้บ่นี่นี่แนเลมีลูกกรคดเครืงมลูกกรดตเปร์องคุณอในนอกจะเอกเครื่องนีเ่มานี่เริ่บาเจอแล้วบาเนี่อ่าอเคมาววกระตีเลยกระส่วนอันนี้ค้นๆลงน้ำใส่นิหน่อยซีน้ำใช่ก้อนน้องบุญจะวิบ่ซีนเทงเลยซีด Long go. Ah, canh hiệu vậy trắng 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 sao trắng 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 trắng